โอ้บอสบูมนี่อายุเท่ากับลูกชายคนคนโตของผมเลย ทางบอสบูมนี่อายุยังน้อยแต่ว่าเรื่องของเอ่อคือจะไม่แบบอารมณ์เหมือนวัยรุ่นถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ถ้าเจอปัญหานี่จะจะแก้ไขไม่ถูกจะแบบอารมณ์ร้อน บอสบูมก็จะช่วยช่วยพูดกับผมแล้วก็ปรึกษาก็คืออยู่ด้วยกันแบบ เข้าใจกันหัวอก หน้าที่คือผมก็ทางบอสบูมก็ คือไว้ใจให้ผมดูแลเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบวินัยในค่ายแล้วก็การดูแลหรือว่าการเวลาเจอปัญหาหรือว่าอุปกรณ์อะไรไม่ขาดเกินอะไรเงี้ยผมก็จะเสนอไปทางบอสบูมให้ บอสบูมช่วยในเรื่องของ support ในเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของ สถานที่ตรงนี้ยังขาดตรงนี้ยังไม่ยังไม่ถูกตรงนี้ยังไม่มีผมก็จะนำเสนอไปแล้วก็เวลาเด็กมีปัญหาก็บอสบูมจะมีปัญหาก็มานั่งนั่งเป็นประชุมกัน ครับผมขั้นขั้นตอนการซ้อมเราก็มีสองช่วงครับเวลา ซ้อมนี่จะมีสองช่วงเวลาช่วงเช้าช่วงเช้านี่ก็ตั้งแต่ตีห้านะครับโดยประมาณตีห้าก็ลุกขึ้นมาปลุกก็ต้องไปปลุกเด็กแล้วก็ตื่นแล้วก็วิ่งนะครับซ้อม เสร็จแล้วก็ถึงเด็กประมาณแปดโมงเช้านี่ต้องไปส่งที่โรงเรียนผมก็ต้องไปส่งที่โรงเรียน แปดโมงเช้าเด็กก็ไปเรียนส่วนคนที่ไม่ได้เรียนก็อยู่ที่ค่ายก็ก็คือพักผ่อนใช้เล่นโทรศัพท์เล่นอะไรผ่อนคลายเขาส่วนตัวก็เราให้เวลาเขาช่วงช่วงช่วงเที่ยงพอถึงเวลาบ่ายสามก็ต้องไปรับเด็กที่โรงเรียนกลับมาแล้วก็เตรียมตัววิ่งเตรียมตัวซ้อมตามขั้นตอนก็จนถึงประมาณ สองทุ่มโดยประมาณแล้วก็ หลับพักผ่อนกินข้าวพักผ่อนจะอยู่ประมาณนี้ครับเป็นชีวิตประจำวันเลย นะครับถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้เราว่าเรามีความสุขก็ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยครับก็เป็นความสุขคือมันมันเป็นความรักความชอบอยู่แล้ว หัวใจมาก่อนก็คือก็เหมือนนักสู้ครับมันสู้ด้วยหัวใจหัวใจมาก่อนก็คือเราเป็นนักสู้นักสู้ก็ต้องใช้หัวใจสู้นอกจากร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะครับเราต้องใช้หัวใจนอกจากหัวใจที่สู้แล้วก็หัวใจที่ที่ให้ความรักต่อกันให้ความนับถือให้ความเคารพแล้วก็ให้มอบใจให้ใจกันนะครับอาจจะมีแพ้บ้างเราก็ เราก็เสียใจก็เสียใจด้วยกัน ชนะเราก็ยินดีมีความสุขร่วมกันเป็น พี่เป็นน้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับหัวใจมาก่อนครับ ก็ตรงนี้คือผมก็เข้าเข้าไปดูแลยอดเพชรยอดเพชรทงแต่ตอนเสียเต๋าดูแลที่หนองบัวลำพูนะครับต่อจากนั้นก็คือเสียเต๋าก็ติดเรื่องของธุรกิจการงานไม่สะดวกที่จะดูแลก็เลยยกเด็กแล้วก็ให้ทาง เสี่ยบูมดูแลเรื่องของค่ายมวยใช้ชื่อชื่อบูมเด็กเซียนตั้งแต่อยู่อุดรธานีผมก็เลยอยู่ตรงนั้นแล้วก็โอ้บอสบูมนี่เป็นอายุเท่ากับลูกชายคนคนโตของผมเลยห่างกันก็น่าจะ ยี่สิบ ปีได้ครับทางบอสบูมนี่อายุยังน้อยแต่ว่าเรื่องของอ่าเขาเรียกว่า connection หรือว่าอ่าเรื่องของการ ทำวางตัวแล้วก็การ เวลาเจอปัญหาเนี่ยการนิ่งการ คือจะไม่แบบอารมณ์เหมือนวัยรุ่นถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ถ้าเจอปัญหานี่จะจะแก้ไขไม่ถูกจะแบบอารมณ์ร้อนจะเสียหัวเสียแบบประมาณนี้แต่ว่าแกนี่บางทีบอสบูมก็จะช่วยช่วยพูดกับผมแล้วก็ปรึกษา ปรึกษากันแล้วก็จะแนะนำว่าวิธีเนี่ยแก้ไขอย่างนี้นะเจอปัญหาเด็กอย่างนี้นะผมก็จะแจ้งแล้วก็บอสบูมก็จะเป็นคนที่นำแล้วก็บางทีก็ต้องปรึกษาผมว่าก็คืออยู่ด้วยกันแบบ เข้าใจกันหัวอกนะครับอยู่ด้วยกัน ก็มีนะครับมีนะครับส่วนตัวผมนี่ก็เป็นบุคลิกที่อาจจะเขาเรียกว่าอะไรมีอีโก้สูงนิดนึงเวลาทำอะไรบางทีคืออยากจะทำแบบ ทำออกมาให้มันสุดแต่บางทีพอไปแล้วไปเจอปัญหาแล้วมันมันไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่ามันไปไปด้วยกันลำบากคือมันจะสร้างผลงานได้ยากมันจะไปช้าก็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 ประสบการณ์ผมก็ไปไปมาหลายที่แล้วทีนี้มันทำงานไม่ตรงกันแล้วบางทีเขาเขาต้องการทำแบบนี้บางทีผมว่ามันจะช้า เหมือนเหมือนมาอยู่ที่นี่เหมือนผมทำอะไรไปเสร็จแล้วเนี่ยคือทาง บอสบูมก็ คือไม่ไม่เคยติดขัดอะไรเลยแล้วก็ทำให้มัน ไปด้วยกันได้ง่ายครับไอ้เรื่องค่าจ้างค่าอะไรก็ไม่ไม่ได้สำคัญหรอกแต่ว่าอยากให้มันแบบว่าทำงานแล้วมันสบายใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหรอกครับ ครับก็แฟนก็เป็นแม่บ้านแฟนนี่ก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ก็คือไปทำไปดูแลเด็กนี่แหละทีนี้แฟนก็คือมีประสบการณ์รู้และจิตใจเด็กก็ช่วยได้เยอะนอกจากเรื่องทำอาหารเรื่องการดูแลทุกอย่างแหละอบรมสั่งสอนเหมือนเราเป็นครอบครัวเหมือนผมเป็นพ่อแล้วก็แฟนผมเป็นแม่ของเด็กๆเขาก็จะเรียกแม่แม่อ่าเขา เด็กก็จะเรียกผมครูบ้างคุณพ่อบ้างให้ความรักเขาแบบลูกผูกพันครับมันเป็นความผูกพันที่ ที่เราอยู่กับมวยอยู่กับเด็กแล้วที่นี่เราทำเด็กแล้วเด็กมีความตั้งใจต้องคือพยายามผลักดันแล้วก็ ช่วยให้เขาไปถึงฝั่งฝันให้ได้เร็วเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยตรงนี้ก็มีมีความภาคภูมิใจครับถือว่าเป็นมีความภาคภูมิใจที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ค่ายมวยบูมเด็กเซียนตรงนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผลงานเด็กๆขึ้นมาได้มี ผลงานสื่อต่อวงการมวยแล้วก็ แฟนมวยแล้วก็ผู้ปกครองก็มีความสุขด้วยที่ลูกลูกหลานก็เก็บเงินตรงเนี้ยลูกก็ส่งเงินไปให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวแล้วก็ผมเองก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจที่หลายหลายคนแฟนคลับหลายคนที่มาให้กำลังใจตรงนี้แหละครับมันเป็นเป็นทำให้มีความสุขอีกอย่างหนึ่งเป็นความสุขที่ที่ได้ทำตรงนี้มาครับ